ล่าสุดค่ะเราลาแล้วบองหลาของเราค่ะ
บอก
ไปแล้วค่ะ
ใช่ไปแล้วก็คือนะคะแม่หญิงลีก็คือมีความสุขในสภาพตรงนี้มากก็คือลาแล้วอูบองลานะคะเพราะฉะนั้นกลับสู่ธรรมชาติของมันแล้วก็เราก็มีกีใหม่เข้ามาก็มีความสุข
เออ
happy ดีค่ะ
เอออ่ะ
ใช้การได้ดีไหมคะแม่
ใช้งานได้ดีไหม ตายแล้ว
เออ
หนูไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยเนี่ย
หมายหมาย
เออบอก
เออ
หมายหมายถึงว่า
ตรงนี้ละกัน
เออเพราะฉะนั้นนะคะ
หมายถึงปัสสาวะ
ปัสสาวะใช่ไหม ทั้งปัสสาวะแล้วก็กีอ่ะนะเออ
เออ
เออ
การใช้ก็ปกติดีค่ะ
เออ
เอออ่ะช่วงแรกๆตอนเข้าไปทำเลยเลยคนบอกอู้เป็นห่วงเราจะแบบแต่เพราะว่า
เออ
ไหวไหม
ภาพภาพที่มันออกมาดูน่ากลัวไง
แม่ดูสุดมาก
เออแม่แม่ดูสุดหนัก
ก็คือนะจากสภาพตัวเองก็สุดอยู่แล้วตั้งแต่วันที่ไปทำแล้วก็ภาพที่มันออกมาก็รู้สึกว่าเออการการปรับตัวของเราการปรับสรีระของเราแล้วก็การปรับสมดุลในร่างกายของเรามันดีวันต่อวันก็คือทำให้ สุขภาพร่างกายของเราดีขึ้นตามลำดับค่ะ
ตอนแรกกลัวไหมคะว่าจะกระทบกับร่างกายด้วยความที่แบบอาจจะอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นะแม่พูดจริงๆว่าเรามาเรามามวลจากอายุเราเรามามวลจากสภาพจิตใจเราที่อยากจะมีแม่ว่าแม่พร้อมแล้วก็ work มากค่ะตรงนี้
อืมอืม
ผู้ชายว่ายังไงบ้างแม่
ผู้ชายว่าไงผู้ชายก็โอเคนะ number one อยู่ค่ะเอ
เออ
อ
อ่ะทางด้านนู้นพี่ทิพย์เขาดูแลยังไงบ้างตอนที่แบบพอพี่ทิพย์เขาผ่านมาก่อนไงเออเขาดูแล
พี่พี่ทิพย์ พี่ทิพย์เห็นไหม
ก็คือให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำว่าเออแม่ระยะนี้แม่ต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ก็โอเคเขาก็ดูแลเอาใจใส่ดีอยู่
เราไงบ้าง เออ
พี่ทิพย์แม่เปลี่ยนมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
เออ
ก็เมื่อวานแม่ถามว่าเออมีน้ำสีขาวๆออกมาจากช่องคลอดคือถามจริงๆเลยนะ
เออ
ถามจริง
อ่า
แล้วมันคืออะไร
เออ
แล้วทำไงคะ
แม่
ก็คือถามผู้ชำนาญการไงเพราะเขาผ่านมาก่อนเรา
เออ แล้วพี่ทิพย์บอกว่าไงพี่ทิพย์ตอบว่าไง
เออ เอาให้นางตอบก่อนเดี๋ยวตรงกับหมอไหม
ก็คือว่าก็งงไงว่าเออแบบน้ำขาวๆออกมาจากช่องคลอดนี่แม่แบบฉี่เล็ดหรือว่าขี้รั่วหรือเปล่าหรือว่ายังไง
แหมสภาพอีดอก อุจจาระมึงเหรออยู่ที่กูกีมึงเหี้ย นะคะเพราะฉะนั้น
อ่ะ
เออได้รับการ confirm มาจากหมอนะคะหมอหมอก็คือหมอตูนนะคะที่หมอทำศัลยกรรมให้
อ่ะ
อืม
มันบอกว่าการที่เราเป็นเพศผู้หญิงหรือว่าเพศสภาพของเรา ก็คือถ้าว่ามีน้ำที่ตรงนั้นออกมานะคะออกมาจากกีอ่ะพูดตรงๆก็คือมีน้ำเหมือนที่แม่เล่าให้ทิพย์ฟังอ่ะ
อ่ะ
ก็คือมันคือการสำเร็จของผู้หญิงค่ะเอ
เออ อ่าแม่แม่ถ่ายรูปส่งให้เขาดูไหมคะหรือไง
อ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายแต่ว่ามาปรึกษามันอีนี่ก็ตอบมัว
อ๋อ เออเออ
พี่เป็นห่วงไหมว่าแบบ
เออ แกงฉัน
ใช้งานหนักอะไรแบบเนี้ย
แล้วทำไมแม่ถึงสำเร็จ
อะไรนะ
เป็นห่วงไหมว่าแบบเขาใช้งานหนักอะไรแบบเนี้ย
ก็คือว่าไม่เป็นห่วงเลยแต่แอบอิจฉา
เออ
เออ
โอ้ยมึงจะมาอิจฉาอะไรกูอีดอกเออ
เอ
ทำไมทำไม
นะ
อ
แม่ถึง
คะ
ทำไมแม่อยู่ดีก็สำเร็จ
อะไรนะ
แม่ทำอะไรอยู่ทำไมแม่มีเขาขาออกมา
ทำไมอยู่ดีก็สำเร็จ
แม่ทำอะไรก่อนหน้านั้น
อยู่กับใครตอน
ก็คือตอนตอนนั้นเราก็อยู่นะเราก็เดินซื้อของซื้อของตามปกติเอ๊ะ
แล้วมันสำเร็จเลยเหรอ
แล้วมันสำเร็จ
ไม่
ตอนนี้แล้วตอนนี้ละ
ไปมองอะไรไปสบตาอะไร
มีน้ำอะไรออกมาโอ๊ยตายแล้วน้ำอะไรฉันกังวล
นึกว่าเป็นเมน
อ้าวเหรอคะมันอยู่ๆมันจะได้เลยเหรอคะ
เออ ก็ใช่ เราก็ไม่รู้ไงก็เพิ่งผ่าเพิ่งแปลงมาเพราะว่าเออถามไปกับ เอฟ ซี ถามไปกับคนหลายๆคนก็บอกว่า ถามคุณหมอด้วยคุณหมอบอกว่าถ้าว่าบางครั้งมันจะเสร็จโดยอัตโนมัติอย่างเช่นโดนลมโดนอะไรแบบนี้นะมันมีจุดเสียวของมันแล้วก็
โดนลม
เออลมพัดก็มีเสร็จได้นะลูกเออ
เหรอเหรอ เหรอโดนลม
ก็คือว่าเมื่อวานน่ะ บอกพี่หญิงลีว่า
เออเออ
เดือนนี้พายุจะเข้าอีกสองสามลูกใช่ไหม
แหม เข้าปากมึงสิเหี้ย
ก็แสดงว่าแม่ต้องเสร็จทุกห้านาทีแล้วแหละ
โอ้ย
เพราะว่าโดนลมแล้วก็เสร็จเลยงงมาก
นะคะเพศสภาพของเราก็คือคุณหมอเขามีเครื่องมือทันคือเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยแล้วก็นะคะหมอก็บอกแบบนี้จริงๆบางทีมันก็สำเร็จได้โดยที่ว่าไม่ต้องใช้เคของผู้ชาย
อ่า
ดูแม่ภูมิใจในกีนี้
ใช่ภูมิใจมากเพราะอุ่มมาก
เออ อ๋อ อธิบายค่ะออกสื่อไม่ได้ค่ะแม่ออกสื่อไม่ได้
เออ
อ่าจะทำ
เออ
ออกสื่อไม่ได้แต่บอกลักษณะได้
ตรงไหน
อ่
เออ
แม่จะทำตรงไหนอีกไหมคะ
า
ก็คือเดี๋ยววันที่สิบห้าเจอกันนะคะปิงปิงเขาไปแล้วฟานปิงปิงตอนนี้อ่ะนะคะตัวแทนอ้ำกำลังจะมาค่ะวันที่สิบห้านี้เจอกันค่ะ
เออเอออันนี้
ทำอะไรแม่
โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซทำหน้า
ทำอะไร ยก ยกหมดเลย
ก็คือทำตั้งแต่แต่ว่าแม่หญิงลีนะคะจะทำเพื่อการดูแลรักษาด้วยเพราะว่าหนังตาตรงนี้พอว่าแดดจ้ามามันจะตกตกแล้วก็มองไม่เห็นเพราะฉะนั้นจะเป็นการ ความสวยความงามเข้ามาด้วยแล้วก็เป็นการดูแลรักษาตัวเองด้วยค่ะไม่ได้ศัลยกรรมแบบสวยความงามทั้งหมด
อ่า เออ
หลายคนก็เป็นห่วงแม่ว่าแบบเอาเงินไปเปย์ชายเยอะอะไรเงี้ย
ทำตรงไหนบ้างคะตรงไหน
ไอ้เรื่องนี้ไม่จริงเลย
จริงไหมคะพี่ทิพย์จริง
ตั้งแต่ที่มีดราม่ามาไม่จริงเลยเพราะว่าฉันเป็นคนที่งกมากกับเรื่องเงิน
จริง
แต่ว่ามีการที่ว่าไปสร้างที่มีการที่ว่าจะไปใช้จ่ายในเรื่องการดูแลครอบครัว
อืม
เออแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะตอนนี้บอก บอกกับนักข่าวไว้เลยว่าที่ที่ติดกับบ้านอยู่เขาขายแล้วก็จะเก็บเงินตรงนี้ไปซื้อตรงนั้นเพื่อว่าขยายอาณาเขตไว้ให้กับครอบครัวค่ะ
ไม่ได้เปย์ใช่ไหมคะ
ไม่ได้เป็นผู้ชายเนาะพี่ทิพย์
ไม่ได้เปย์ผู้ชายแน่นอน
จริงไหมพี่ทิพย์
พี่ทิพย์เมาหน่อย
ก็คือว่าแม่หญิงลีไม่ได้เปย์ผู้ชายนะสรุปคือแม่หญิงลียืมเงินผู้ชายค่ะ
อ่าเยอะซ้ำสร้างบ้าน
นะคะฟังไว้นะนักข่าวทุกช่อง
เออ
ปากอีนี่อ่ะมันเคยไปทำกับผู้ชายมาก่อนเพราะฉะนั้นคนอย่างฉันหน้าอย่างฉันไม่ทำค่ะของที่เป็นความเสียหายแล้วก็อะไรที่เป็นมลทินไม่เอามาเข้าร่างเข้าตัวโดยเด็ดขาดค่ะ
ตอนตอนนี้มีหนี้กี่ร้อยไร่แล้วคะแม่
ตอนนี้นะตอนนี้ก็มี มีสร้างรถอ่ามีสร้างรถ
สร้างอะไรอ่ะแม่
สร้างรถซื้อรถไง
แม่สร้างรถ
อ่า
เออ
อ๋อซื้อรถ
แต่ว่าอาจจะใช้คำพูดผิดไปนิดนึงเออ
เออซื้อรถนะแม่นะเออ
ซื้อรถอ่าซื้อรถสด ไปแล้วก็ซื้อ
กี่คันกี่คันกี่คัน
อ่า
ซื้อ
กี่
ซื้อกี่
ชาย
คัน
คัน
สองคัน
ให้ผู้ชายคันหนึ่ง
ไม่ เป็นชื่อเราทั้งหมดลูก
อ๋อ
นะคะสมองมี ไอ คิว มีก็คือ
เออ อ่ะ
ต้องเก็บมาพัฒนาตัวเองตัวเองเคยอยู่ต่ำสุดแล้วก็วันนี้ตัวเองมีมาได้จากคำบูลลี่ทุกคำคำที่สนับสนุนทุกคำทั้งทางที่ว่าดีไม่ดีเราก็ไม่ถือโทษโกรธใครเพราะทุกวันนี้เรามีมาได้จากตรงนั้นจริงๆค่ะ
อืมอืม เออ
รถนี่คือมอไซค์
รถ
รถก็คือเป็นรถยนต์รถเก๋งสอง
รถยนต์ เออเออ สองคันเรามีบ้านที่
ใช่
มีที่พื้น
ที่ดิน
ใช่แล้วก็
มีอะไร
กะเนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปครั้งนี้กะจะไปเก็บเก็บเงินไปซื้อที่
อ่
ตอนนี้มีทั้งหม
อ่า
า
ดกี่ไร่คะแม่
ก็คือที่ดินบ้านเขาขายสองงานนะนะ
อืม
สองงานติดถนนใหญ่เลย
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะที่บอกว่าไปเปย์ผู้ชายที่ว่าไปเลี้ยงผู้ชายไม่มีค่ะแต่ว่านะคะมีที่ว่าจะสร้างกับผู้ชายนะคะ
อ่า
มีเพราะว่าของเขา ให้เงินเรามาโอนมาเข้าบัญชีเราสี่แสนของเราสี่แสนแล้วก็ซื้อด้วยกันใช่
ทำด้วยกัน เรือนหอเงี้ยคะ
นั่นคือ เรือนหอมีแล้วเพราะว่ากลับไป
อ่า
นะคะขอแล้วก็ขอขอบคุณนะคะ มาสเตอร์พีซที่ว่าจะทำหน้าให้แล้วก็ขอบคุณรายการของวูดดี้ด้วยค่ะที่ทำบ้านต่อครัวให้กับคุณแม่นะตอนนี้นะคะมีความภาคภูมิใจมากแล้วก็สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีนะคะมือสิบนิ้วของแม่หญิงลีคนนี้นะคะจะไม่ลืมนะคะ
อืม
เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็ ผู้ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ที่ว่าช่วยผลักดันให้ป้อนงานเข้ามาป้อนเงินเข้ามาแม่หญิงลีกราบขอบคุณมากจริงๆค่ะ
อ่ะแม่หญิงลีเราเราคิดว่าเราจะเหมือนอ้ำขนาดไหนคะวันวันที่สิบห้า
จะเหมือนไม่เหมือนเราก็ต้องมาการันตีในวันที่สิบห้าค่ะจากโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะคะ
เออ เออสิ่งที่ทำคือมีตามี
อืม ยกตาแล้วก็เพจหน้าผากแล้วก็แก้ม
แม่มองกล้องแม่มองกล้อง แม่มองกล้อง
ทำแก้มด้วย
นะคะใช่นะคะมีเพจหน้าผากแล้วก็ตาเนี่ยนะคะแล้วก็แก้มนะ
ยก
อ่ะ
คะเรามาดูกันว่า ศูนย์ความงามของโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซน่ะจะทำให้ปังปุริเย่ number one จริงไหม
อืม อืม อันนี้อันนี้เราเอารูปไปให้คุณหมอดูเลยป่ะคะ
เออ ก็ดูมาแล้วแล้วก็ไปไปนั้นมาแล้วนะคะไปไปให้หมอดูหน้าดูตามาแล้วว่าเออทำตรงไหนอะไรยังไงแต่ว่าจมูกไม่ทำค่ะขอ
อ่า
continue เดิมไว้นะคะ
อ่า อ่า
อืม
สรุปย้อนย้อนกลับไปนิดนึงครับสี่แสนเมื่อกี้ที่บอกว่าทำกับผู้ชายทำทำอะไรครับสรุปสรุปเมื่อกี้ทำอะไร
อ่ะ แปดแสนทำอะไรแม่
เออแปดแสนเมื่อกี้ทำอะไร
ที่จะร่วมกับผู้ชายอ่ะ
ที่จะลงทุนกับผู้ชาย
ก็คือของเขาสี่แสนของเราสี่แสนถูกไหมก็คือซื้อรถมา
เออ
อ๋อ
อ่าซื้อรถมาเรียบร้อยแล้วเป็นรถยนต์ยี่ห้อนะคะ อีซูซุ
เออ ไม่ต้องบอก
เอ่ออีซูซุ
เออเป็นรถยนต์บอกแม่
ดีแม็ก
นิ้ว
เออ
เอ็กซ์ซีเออบอก
เซเว่น
อ่า
หมดแล้วก็นะคะมีแผนที่ว่าจะร่วมกันสร้างซื้อที่ดินก็คือ
อีกแล้ว
เพราะว่าที่ดินมันติดกันอยู่กับบ้านแม่หญิงลีแบบนี้แล้วก็น้าเขาเป็นเครือญาติกันเขาขายให้เพราะว่าจะขยายที่เพื่อ ต่อไปอนาคตเราจะได้มีที่ทางทำมาหากินเปิดโรงเปิดร้านหรือทำมาหากินอย่างอื่นนะคะ
อืม อืม
มีอะไรจะถามอีกคะ
แม่ ขออนุญาตถามเรื่องนี้ก่อนหน้านี้เหมือนแบบมีประเด็นแบบทะเลาะกันสองคนพี่ทิพย์เออแล้วยังไงบ้างคะเรื่องเราตอนนี้มันมันเคลียร์กันไปแล้ว
ประเด็นนี้ก็ได้ ประเด็นนี้ก็ได้เคลียร์ไปแล้วนะเคลียร์ไป
เออ
มันนานแล้วเนาะ
ทุก เออมันมันเคลียร์ไปตั้งแต่โน้นไปแล้วนะ
เออ เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะตอนนี้เราก็อยู่ปกติกันดีนะคะก็คือต่างคนก็ต่างมีภาระก็คือทำงานร่วมกันมีความ
ฮะ
happy ถึงจะวีนจะเหวี่ยงกันไปบ้างแต่คือแค่ฉากนอกแต่ความจริงใจเราก็มีกันอยู่ค่ะ
อืมคือไม่มีอะไรต้องแบบต้องเคลียร์ใจ
ใช่
ไม่มีอะไรต้องเคลียร์
กันเนาะ
ค่ะ
นะแม่รับปากเลยเพราะว่าแม่ทุกอยู่ทุกวันนี้ไม่เคยไปก้าวก่ายในชีวิตเขาเขาจะยังไงเขามาปรึกษาเรื่องอะไรเราก็ให้คำปรึกษาไปตลอดแต่ว่าจะให้ไปก้าวก่ายเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่เอาเพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบมาตั้งแต่ต้นอืม
อืมอืมพี่ทิพย์มีอะไรอยากพูดไหมฮะ
ก็ไม่มีอะไรติดใจกับแม่หญิงลีเลยก็ทุกวันนี้ก็ร่วมงานกันทุกวันคือ
เออ
เออ
อยู่ด้วยกันนะคะไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องแบบมาผิดใจหรือว่าทะเลาะกัน
ใช่ เออ เรื่องงกเรื่องเงินเรื่องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีประเด็นอะไรก็แล้วแต่หรือว่าใครจะไปยังไงก็แล้วแต่นะเราไม่มีค่ะขอเคลียร์เลยค่ะเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์เราตรงไปตรงมาแล้วก็นะคะทีมของเราเป็นคนเป็นเป็นทีมที่ว่า
อืม
support เรื่องนี้ดีมากๆค่ะ
อืม
อืม
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณสื่อทุกช่องนะคะ
อ่า
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ
ยังไงคะอ่ะยังไม่จบค่ะยังไม่จบค่ะ
อีกอีกหนึ่งนะคะอีกนิดนึง
อ่ะได้ค่ะแม่
นะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะเออหลังจากเคลียร์งานเคลียร์อะไรลงตัวเรียบร้อยแล้วนะคะจะมีแผนแต่งงานค่ะ
ไว้
นะคะ
กับกับกับสี่แสนที่สุดๆเนี่ยเหรอแม่
ค่ะจะมีแผน
โอ้
จะมีแผนแต่งงานนะคะจะมีแผนแต่งงานเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องนี้คือเรื่องจริงก็คือกลับไปปรึกษาทางญาติผู้ใหญ่ทางฝ่ายชายแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ทางฝ่ายเราแล้วก็คือประกาศไว้เลยนะที่นี้นะคะคนเรามีความรักนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่พระอิฐพระปูนเพราะฉะนั้นคนเราเลือกที่จะรักใครก็ได้ขอให้เขาเป็นคนจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์กับเรามีแผนแต่งงานแน่นอนค่ะ
อ่ะแถลง
เมื่อไหร่คุณแม่ประมาณประมาณ
วันไหนคะแม่เมื่อไหร่คะแม่
เดี๋ยวจะบอกวันอีกทีหนึ่งในไลฟ์สดนะคะเพราะว่า
ประมาณประมาณช่วง
ก็คือประมาณเดือนสิบเอ็ดนะคะประมาณเดือนสิบเอ็ดเพราะว่า
เดือนหน้าแล้วนะแม่
พฤศจิกา
ก็คือเดี๋ยวต้องต้องหาเลิกแล้วก็ต้องดูสถานการณ์โควิดด้วยเพราะฉะนั้นนะคะแต่ว่ามีแผนแต่งงานแน่นอนค่ะ
ว้ายปังมากแม่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ